โอเคค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะคะ พบกับ CrazyBeez วันนี้บีก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวละคร Street Fighter V นะคะ ว่าควรที่จะเลือกตัวไหนกันดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับนะคะ ก็คือเป็นใบเลือก จากการทำภารกิจของริวค่ะนี่ค่ะ การทำ dungeon พิเศษนะคะ 10 ครั้งด้วยกัน ก็จะได้รับเป็นใบเลือกตัวละครจากเกม Street Fighter นะคะในระดับ 5 ดาวค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วเราจะเลือกตัวไหนล่ะนะคะ เพราะแต่ละตัวเองก็มี skill ที่ใช้งานแตกต่างกันออกไปนะคะบีก็ขอเริ่มกันที่พระเอกของเราก่อนนะคะ นั่นก็คือริวนั่นเองค่ะ ก็เป็นพระเอกจากเกม Street Fighter นะคะ แล้วก็เป็นแขกขาประจำนะคะ ที่มาทุกภาคเลยค่ะของเกม Street Fighter นะคะทางด้านของ skill เนี่ยด้าน Passive Skill ของริวนะคะ ก็จะเป็นด้านต้านกายภาพค่ะ4 turn นะคะ แล้วก็ต้านเพิ่ม cooldown และต้านสถานะเผาไหม้นะคะ4 turn ค่ะ ก็ถ้าดูจากเผินๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะในการตีดันใหม่นะคะ นั่นก็คือสงครามบอสรัชทายาททมิฬนั่นเองค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะใช้แทนอูซงด้วยนะคะ ส่วนอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็จะเป็น skill มีการตีตามเป้าหมายนะคะ แต่ว่าจะลดพลังโจมตีและค่าความเสียหายลง 40%ค่ะนาน2 turn และอีก skill นะคะก็เป็น skill หมู่แล้วก็จะเพิ่มการโจมตีที่มันแรงยิ่งขึ้นนะคะเมื่อศัตรูลดลงและพันนก buff อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะเพราะก็ใช้งานได้น่าจะยาวอยู่เหมือนกัน ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวที่ 2 ค่ะนั่นก็คือชุนลีนั่นเองค่ะ ชุนลีนะคะนอกจากว่าจะเป็นตัวละครหญิงตัวแรกในเกม Street Fighter นะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่เหมือนกับริวค่ะ ก็คือมาเกือบแทบทุกภาคเลยค่ะขาประจำเลยทางด้านของ skill เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆคลึงกับอาชูล่านะคะแต่อาชูล่าเนี่ยกับชุลีเนี่ยที่แตกต่างกันก็คือตัวอาชูล่าเนี่ยจะมีการล็อกเป้าหมายนะคะ แล้วก็มีการฟื้น HP ให้กับทีม แต่ของชุลีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีล็อกเป้าหมายเหมือนกับอาชูล่าแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มก็คือจะตีจุดอ่อนโดยที่เราไม่ต้องใส่อุปกรณ์ที่เน้นการตีจุดอ่อนนะคะ และอีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเน้นการทำ damage ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่า skill ของชุลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปทางด้านการทำ damage ส่วนอาชูล่าเนี่ยก็จะเหมือนกับอยู่ในสายของ support ค่ะคอยช่วยเหลือนะคะ ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะไม่ถึงกับว่าควรน่าจะปั้นนะส่วน Passive Skill เนี่ยก็จะเป็นด้านกายภาพค่ะ4 turn นะคะ แล้วก็ต้านอัมพาตและพิษนะคะ4 turn เหมือนกัน ต่อมานะคะก็คืออาคุมะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเบอร์บอนลับนะคะ ประจำเกม Street Fighter นะคะ นอกจากจะหายากแล้วนะคะ การกด skill ของอาคุมะยิ่งยากกว่าค่ะนะก็ปรากฏตัวครั้งแรกนะคะเกม Super Street Fighter Turbo 2 นะคะคือไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ภาคของเกม Street Fighter ส่วนริวกับชุนลีเนี่ยก็คือมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยอะค่ะอาคุมะเพิ่งมาช่วงหลังๆนะคะและในส่วนของอาคุมะเนี่ยถ้าถามว่ามันคล้ายกับใครเนี่ยก็คือหลวงพี่ลีนะคะ เพราะว่าด้านของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากค่ะ ก็มาดูกันที่ Passive Skill กันก่อนนะคะ Passive Skill ของอาคุมะเนี่ยที่แตกต่างกับหลวงพี่ลีนะคะ นั่นก็คือลดค่าความเสียหายลง 40%นะคะ ตรงนี้จะต่างกับของลีเพราะของลีจะมีการต้านสถานะนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านของ skill นะคะของลีเนี่ยจะมี skill หมู่ตัวหนึ่งแต่ของอาคุมะเนี่ยก็จะเป็นแค่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับความรุนแรงแล้วเนี่ยอาคุมะจะค่อนข้างรุนแรงกว่า และ skill สุดท้ายนะคะของอาคุมะเนี่ยอาคุมะเนี่ยเหมือนกับหลวงพี่ลีเลยก็คือลด HP ให้เหลือ1นะคะสำหรับตัวที่มีพลังป้องกันสูงสุด 1 ตัวนะคะ แต่เพิ่มเติมมาก็คือมีการเร่ง turn ด้วยค่ะมา2 turn ด้วยกันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะคะ ที่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองปั้นดูบีว่ามันก็โอเคน่าสนใจอยู่ ทีนี้ค่ะก็มาต่อกันที่ตัวละครตัวที่ 4 นะคะ นั่นก็คือคารินนั่นเองค่ะ คารินคนนี้ไม่ใช่แฟนของอิวะนะคะ แต่คารินเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มาจากเกม Street Fighter Alpha 3 นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเกม Street Fighter มันมีหลายภาคมาก มันเยอะมากนะคะ บางทีบีก็จำภาคไม่ค่อยจะได้บอกก็เลยต้องอาจจะตึกหน้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ในส่วนของตัวคารินเนี่ยด้าน Passive Skill เนี่ยก็ คล้ายๆกับซีกนะคะ คือด้านตัว skill เนี่ยถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับซีกโดยเริ่มเทนที่ Passive Skill นะคะของคารินเนี่ยก็จะมีการต้านเวทนะคะ4 turn แล้วก็มีการต้านสถานะ stun แล้วก็เผาไหม้6 turn ด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีการต้านสถานะที่นานที่สุด แล้วก็ด้านของ skill นะคะ skill 2 skill ของคารินเนี่ยก็จะเหมือนกันนะคะมีการโจมตี 300% 1 เป้าหมายค่ะ ก็ skill แรกก็จะไม่สนพลังป้องกัน skill ที่ 2 ก็จะเป็นติด cri นะคะ ซึ่งดูๆไปแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับซีกแต่ตัวซีกเนี่ยค่อนข้างที่จะคือมันการทำ damage ของซีกมันค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่านะคะ แต่ของคารินเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยอะนะคะน้อยกว่าซิกแต่สิ่งที่คอหักล้างกันได้ก็คือตัว cooldown ของซิกเนี่ยค่อนข้างที่จะนานกว่าของคารินนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นให้เพื่อนๆได้ลองตัดสินใจเลือกที่จะใช้คารินดูนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ไป ดูกันที่ตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะของเกม Street Fighter นะคะ เนคอรี่ค่ะ เป็นตัวละครที่ปรากฏมาในภาคล่าสุดนะคะ คือ Street Fighter V ค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นตัวร้ายที่มาแทนไบซันหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกที่ได้ดู trailer ตอนช่วงมันออกมาแรกๆเนี่ยก็ เฮ้ย นี่คือตัวร้ายที่มาแทนไบซันเหรอ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะไบซันมันยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคงจะเป็นตัวร้ายที่มาเพื่อให้ไบซันดูว่าเหมือนกับว่ามันเป็นคนนำไบซันกลับมาหรือเปล่าบีไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าบีก็ไม่ได้ดูภาคล่าสุดเลยบีดูแค่ trailer นะโอเคค่ะ ทีนี้มาดูกันที่ Passive Skill นะคะ ทางด้านของ skill ของเนคอรีเนี่ยค่อนข้างที่จะมันไม่รู้สิมันค่อนข้างจะใช้ประโยชน์ได้น้อยนะ ก็จะเป็นการต้านกายภาพนะคะ นาน 4 turn ด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นการต้าน เลือดไหลและเป็นหินนะคะ นาน 4 turn ด้วยกันค่ะ ส่วนการใช้งานของ skill เนี่ยก็จะเป็น skill เดี่ยว skill หนึ่งนะคะ เป็นการโจมตีไม่สนพลังป้องกันแล้วก็ติด cri ส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น skill หมู่ค่ะ 100%นะคะมีผลทะลุ buff ก็ดูแล้วก็ถ้าพูดจริงๆนะ ถ้าเปรียบเทียบจากตัวละครทั้งหมดในเกม Street Fighter เนี่ยที่มาใน Seven Knights ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มากที่สุดนะ ถามว่าทำไมก็เพราะมันมีตัวอื่นที่มันดูดีกว่านะคะ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆปั้นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่น่าจะใช้ได้นาน เอาว่าจริงๆนะ ถ้าเกิดว่านำไปใช้ลงก็คงลงได้ที่สงครามบอสปีกแห่งวายุนะคะ แต่ว่า ถ้าให้เทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยเจคดูมีภาษีกว่านะ เพราะว่าเจคมันช่วยได้เยอะกว่า มันเร่ง turn ได้นะคะ แล้วก็มันก็เพิ่ม cooldown ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ มันทำให้เราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ตีได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ตัวเนคอลีมันไม่น่าจะไปตรงนั้นได้เลยอะมันตัวด้าน skill เองก็ค่อนข้างที่จะ cooldown เยอะอยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆปั้น โอเคค่ะ ทีนี้ก็มาสรุปถึงว่าควรที่จะมาตัวไหนกันบ้างคะบีก็ขอทำธงไว้นะคะว่าควรที่จะปั้นเริ่มแรกก็บีก็แนะนำว่าควรเป็นริวนะคะ ไม่ได้เหตุผลอะไรค่ะ คือตัวริวเนี่ยมันก็ดูจากการใช้ก็คือตัว skill อื่นๆนะคะ ที่ดูแล้วมันก็มีค่อนข้างมีประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้ในได้ระยะยาวเหมือนกันนะคะนอกจากในการตีสงครามบอสและทายาททมิฬแล้วเนี่ยก็พออาจจะลงในส่วนของ arena ได้นะคะ เพราะว่ามี skill ที่คล้ายกับกีพลัมและแถมมันยังมีก็คือหลบ buff ด้วย มันค่อนข้างที่จะดูมีประโยชน์นะคะนะแล้วก็มี skill 3ตัวด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะก็โอเคอ่ะบีก็ว่าน่าจะควรจะปั้นค่ะส่วนอีกตัวนึงนะคะ คูม่านะคะ ตอนแรกก็จะเป็นคารินนะ แต่ว่าตัวอาคุมะดูแล้วมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ในส่วนของอาคุมะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็คือจะเหมือนกับหลวงพี่ลีนะคะ แต่ว่าตัวอาคุมะเนี่ยมันก็เป็นตัวที่การทำ damage ที่รุนแรงกว่าหลวงพี่ลีนะคะ แล้วก็มีการตัวเร่ง turn ด้วย ก็คิดว่ามันก็โอเคอ่ะ มันก็มีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แม้ว่าหลวงพี่ลีมันจะแยกร่างได้ แต่อาคุมะแยกไม่ได้ แต่ก็ยังอยู่ที่ยังโอเคอยู่อ่ะ มันยังพอทำอะไรได้เยอะกว่าหลวงพี่ลีนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นอันดับ2ส่วนอันดับ 3 เนี่ยก็คงจะเป็นชุนลีแล้วก็คารินนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันสถานะต่างกันก็คือชุนลีในการลงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสงครามบอสนักล่าเหล็กไหลนะคะ ก็สามารถที่จะลงในแทนในส่วนของอาชูล่าได้ ส่วนคารินเนี่ยบีก็บอกได้เลยนะคะ ก็คือเอามาใช้แทนซีกได้ ด้วยจากเรื่องของ skill ที่ต้านการ stun แล้วก็ต้านเผาไหม้เนี่ยก็มันก็จะช่วยให้เราตีได้นานด้วยนะ บางทีเนี่ยการติดเผาไหม้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะบางทีมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นการต้านเผาไหม้ของคารินเองก็ดูมีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในอันดับ 3 นะ แต่ถ้าให้ปั้นจริงๆบีว่าปั้นคารินดีกว่า ชุนลีเนี่ยไม่ต้องปั้นก็ได้นะคะ ปั้นไปก็เสียดายเวลาค่ะ เพราะว่าดูอาชูล่ามันน่าจะมีภาษีดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่ต้องการใช้อาชูล่านะคะ ก็สามารถจะใช้ชุนลีเป็นตัวที่ช่วยทำ damage ได้นะคะ เป็นตัวทำ damage 2หรือสำรองได้นั่นเองค่ะ ส่วนเนคอลีก็บอกเลยนะคะว่าไม่ควรที่จะปั้น พอปั้นไปก็เพื่อนๆคงรู้สึกว่าปั้นมาทำไมวะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดูจาก skill แล้วเนี่ยค่อนข้างที่เทียบดูแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากกว่าตัวละครตัวอื่นนะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆปั้นกัน โอเคค่ะ ทีนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัวละครจากเกม Street Fighter นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่แบบว่าจะดูแบบเจาะลึกรายละเอียดเข้าไปข้างในมากๆค่ะเดี๋ยวบีก็จะทำเป็นคลิป แนะนำเป็นรายตัวไปนะคะรีวิวเป็นรายตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ได้นะคะ หรือต้องการติชมยังไงก็ลงมาได้ใต้ล่างคลิปค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เจอกันต่อไปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ